มา จัดแฟ้บครับพูดสิ จัดแฟ้บมาหาแอมมา ให้แอมมา อาจัดเอง โอ้เก่ง อยากจัดเองเหรอ เก่งมากครับ เต้ยเต้ยเก่งมากครับ จัดแฟ้บครับ จัดแฟ้บบอกพี่สิ จัดแฟ้บครับ ภาษาอีสานเรียกแฟ้บ ภาษาไทยเรียก ผงซักฟอก จัดแฟ้บ เก่ง เต้ยพูดอะไรแฟ้บ จัดแฟ้บครับ เก่ง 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 จัดแฟ้บครับ เต้ยชอบจัดแฟ้บ เก่ง เก่ง อีกหนึ่งถุงพอ เก่งครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่ก่อน บ๊ายบาย หนุนบ๊ายบาย หนุนกล้องหนุน หนุน ยิ้มหวาน บ๊ายบาย